กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามค่ะ หรือยอด Follow ใน Facebook กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันได้เลยนะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม-ที เอช กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะ ง่ายมากๆเลยให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยค่ะ ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้นะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยค่ะนำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้เราก็จะเพิ่ม อ่า หนึ่งร้อย ให้ดูนะคะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอ่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีอยู่ทั้งหมดอ่ะหกช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมเนาะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ เรามาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นอ่าชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยเนาะ ก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันต่อไปก็จะเป็นอั่งเปา Wallet ก็สามารถดำเนินการในอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นอ่ะคริปโตเป็นการโอนเงินระหว่างประเทศเนาะ มาใส่จำนวนเงินตรงนี้แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น Binance ค่ะก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ใส่จำนวนเงินตรงนี้เนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้นะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ และสำหรับใครเนาะที่เข้ามาใช้งานใหม่นะคะ อาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะ ก็สามารถมารับของขวัญฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะ ของขวัญที่แจกฟรีนะตอนนี้ค่ะ คือของขวัญจาก TikTok ฟรีเนาะ ก็จะมีสามหมวดตรงนี้นะคะ ให้เราได้ทดลองใช้กันแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะ ของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตทุกๆหกชั่วโมงให้เราด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราเราก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะรอดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ก็จะมี สอง ตัวเลือกนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์นะคะ ตัวช่วยเหลือค่ะเราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะคะ พบปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความนะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่จะแตกไฟล์ตรงนี้นะคะนำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันเนาะ ก็โปรไฟล์นี้นะคะ ยอดผู้ติดตามค่ะอยู่ที่ สามสิบแปด คนอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราค่ะ จากเดิมมี สามสิบแปด คนเองนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ กดสั่งซื้อกันไปเนาะ แทบจะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยเนาะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ